สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกับไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft รีวิว Resource Pack กันอีกแล้วนะครับ อีกแล้วเหรอ ซึ่งแพ็กที่ผมนั้นเอามาก็เป็น Faithful 1.16 นะครับ นี่ฮะ คือเป็นรูปหน้าตาของ Texture Pack นะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปสอนลงกันเลยนะครับ ไปสอนลงกันเลยนะครับ ซึ่งการลงผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างล่างแล้วนะครับ นี่ฮะ มันจะเป็น Mini Pixel อย่างนี้นะครับ คุณก็กดโหลดมาเลย แล้วกดดาวน์โหลดข้างล่างตรงนี้ครับ ก็ต้องรอโหลดข้างล่างหน่อยนะครับ โหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้วให้คุณนั้น คัดลอกไปยัง unzip นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ Mini Pixel แล้วจากนั้นให้คุณนั้นกดแก้ไขตรงนี้แล้วกดตัวหนีตรงนี้ข้างหลังนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตรงรูปแชร์ออกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กดไปที่ใน iPad ของฉัน กดไปที่ Minecraft กดไปที่เกม คอมโมแจง แล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย what the ปิดปิดปิด Enter แล้วก็ต้องหาที่มันแบบเป็นแพ็กนะครับ เอ้าทำไมกด Resource Pack ไม่ได้ ฮัลโหล อ้าว อ้าว ค้าง ค้าง เฮ้ย มันบั๊กคุณผู้ชม โอเค ให้คุณกดไปที่ Resource Pack นะครับ มันจะเป็นการบันทึกไปยัง Resource Pack ของใน iPad ของผมเองนะครับ กดบันทึกไปเลย ซึ่งผมจะไม่บันทึกนะครับ เพราะว่ามันบันทึกไปแล้วนะครับ ก็กดบันทึกไปก็ต้องรอโหลดสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาในเกมเองนะครับผม มา เดี๋ยวไปพาไปดู Resource Pack Faithful กันเลยนะครับ เดี๋ยวรอโหลดก่อนเนอะโอเค ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเกมมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยว delete world นี้ก่อน โอ้ ค้างอีก delete ไปเลย โอเค มา เดี๋ยวผมมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ก็ให้คุณเข้า world ของคุณได้นะครับ ซึ่งอาจจะมอง texture pack ไม่ชัดก็ต้องขออภัย เพราะว่าผมลง shader ด้วยเนอะ เพราะว่ามันจะได้ภาพสวยหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันอายคุณผู้ชมหมดนะครับ คือแบบมันโลกไม่ต้องสวยๆหน่อยนะครับ กลับมา ผมแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ใน Nether นะ เดี๋ยวฆ่าตัวตายแป๊บนะ keep inventory หรือยังไม่เข้าใจตัวเอง น่าจะ keep inventory แล้ว โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับว่า texture pack มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอทับคิวตัวเองก่อน โอเค นะจ๊ะ ก็ นี่ฮะ ก็ resource pack ก็จะสวยงามประหลำแมว อ้าวอ้าวเดินไม่ได้ อ้าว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 เดินแล้วละโอเค ซึ่ง resource pack อันนี้นะครับ เป็น faithful นี่คุณผู้ชมดู เห็นไหมมันจะแบบดูเรียบขึ้นเนอะ เนี่ย พวกอุปกรณ์มันจะดูเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็ พวกเอฟปงแอปเปิลแต่ก่อนมันจะแบบเรียบมากนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นแบบเวอร์ชันใหม่แล้วไง มันก็จะอาจจะมีแบบสามมิตรงสามมิติอะไรด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ Faithful เขาก็พัฒนาค่อนข้างเยอะเลยเนอะ ดีแล้วแหละที่เขาพัฒนา เฟส texture pack Faithful คงไม่ได้รับการพัฒนาก็แบบแย่ดีเนอะ ทั้งชุดกงชุดเกราะก็ยังมีแบบร่องรอยอะไรเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยฮะตรง texture pack ตรงตอนแรกครับ ตรงเนี้ยมันจะ bug นะครับ เป็น 32คูณ32 PE ตรงเนี้ยมันจะ bug นิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคเขาพัฒนาแล้วก็โอเคมากนะครับ ซึ่ง ฮะ ก็ ตัวเกมทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นปกติเหมือน สวยดีเหมือนพี่แท็กเขาเล่นนะครับ โอเค ก็นี่ฮะ เป็นไงผมปรับเหมือนคอมมากนะครับ แบบเสมือนจริงนะครับ ดูดูดูท้องฟ้าแบบอย่างสวยนะครับ ผมชอบมากเลยนะ โอเค เฮ้ย มีน้องเขียวมา อยากมาเปิดคลิปกันด้วยเหรอ อ้าว มาทำไมครับ มา ทำไม นะครับ ไว้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่เกรงใจนะครับ เฮ้ย ใครเข้าบ้านวีเลเจอร์เข้าบ้านวีเลเจอร์นะจ๊ะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ เพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าแบบใครอยากรู้ก็ ไปลองดูเองก็แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้เพียงพอเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ